โอ้
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
ยิงกันค่อนข้างง่ายนะเนี่ยสามร้อยอ่ะ นี่คือสามร้อยนะครับทุกคน โอ้เซต ห้าสิบเหรอ ไม่ค่อยอยากเล่นเลยครับ เล่นไปคลิปที่แล้ว <coughs> คลิปนี้จะมาจัดของใหญ่ซะมากกว่า แต่ก็ ขำๆไปสักเซตมา เฮ้ยอะไรเนี่ย เซตห้าสิบเอง ก็เอาเรื่องดิ ก็เอาเรื่องนี้
ไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
โอเค อันนี้ตัวแจก เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่นหนึ่งหนึ่งต่อแล้วกัน มาผมขอสามร้อยมันนวมแบบฟาร์ม พี วี พี หน่อยครับทุกคน มีแก๊งว่ะทุกคน มีแก๊ง มีแคน นัวแน่ครับ ตัวแสน จี ซี ลง โอ้ผมว่าโดนแน่เลยว่ะตั้งตัวครับ แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง เฮ้ยสามร้อย ที่ผ่านละ แตกหนึ่งครับเฮ้ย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 มืดมืด ตัวมากทั้งคนทั้งบอส เฮ้ยสามร้อยแตกแตกหนึ่ง แตกหนึ่ง เอา ไปเก็บของนะทำเงี้ย แตก หมดแค้นครับผม เฮ้ยนี่ไฮไลท์อิ่มนะ ไฮไลท์อิ่มไฮไลท์อิ่ม ว่าแล้วว่าต้องต้องโดน เขาก็โดดลงมาเอาเราเลย แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพ
เฮ้ย เบา เฮ้ย กวนตีนนะเอาบอส แตกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่รอด ติดบอส โอเค ไม่เป็นไร ไม่เสียครับ <coughs> ขอ ขอแซวหน่อย ขอกลับมาแซวหน่อยครับทุกคน ตายหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ขอคืนหน่อย ขอคืนหน่อย แตก
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
<coughs> ฟิลมันได้จริงวะ เอ้า <laughs> มีคนยิงให้ ทู เค ฟิลมันได้ทุกเซตเลยนะ ผมบอกเลย สามร้อยก็ปอๆแล้วเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ แตก
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
คือได้ทุกเซตเลยผมว่าเนี้ย โอเคแล้ว balance balance แตก
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
แตกอีก
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
โอ้ อิ่ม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 ของพวกนี้ก็เอาไว้เล่นได้
จะไปขาพี่ชายนายเจล
<laughs> ขอบคุณครับเว้ย มาทุกทางเลยว่ะ โดนแล้วแน่เลยอย่างเงี้ย มุมนี้มุมไม่ดีด้วย แตก
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
อย่า อย่าทำอย่างนี้ดิ รูดแรงจัด แตก
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
รูดแรงมากอ่ะ อุ้ย โอ้โห โดนเลย โอเค นี่ โอ้โห ตอนกดลงมายังไม่ขนาดนี้เลยนะทุกคน จำได้ไหมก่อนหน้านี้ผมเคยพูดว่าแบบ ถ้าเวลาเขาวอลแคนกันเล่นลำบากนะครับ ทู เค <laughs> หนัวมากดูเลย อันนี้เดี๋ยว พามาชมบรรยากาศสดๆเลยครับ สั่งเวยด้วยสามร้อยเราเนี่ยแหละ เอาหัวหนึ่งนะ แตกสามร้อยระเบิด อุ้ย งานนี้ไม่ได้สั่งเวยแล้ว จะกูเสือก กูมามั่วๆได้แล้วครับ มั่วๆได้เลย ข้างบนเยอะมาก เอานี้ก่อน
ไอ้แต่บัตรที่ข้างล่างตัวนึงอะพุ่มไม้เอ้ย
แตกหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
อุ้ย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  เอ้าแตกหนึ่งสามร้อยแตกครับ หัวหนึ่งละ แตกหนึ่งสามร้อยแตกหนึ่ง เอ้ยโหอีกเม็ดเดียวเอง มันเยอะเกินอ่ะ ผมก็ได้ประมาณนี้ว่ะทุกคนมันมันคนมันเยอะเกินครับ ให้ดูบรรยากาศแล้วกันว่ะอย่างน้อยก็ได้กำไร <laughs> มันเราคนเดียวด้วยแหละมา ถ้าให้ผมสรุปนะผมว่าแคนฟ้าน่าจะชนะนะครับดูจากแท็บแล้ว แคน เอ็ก โอ น่าจะโดนแล้วเนี่ย แต่ก็ เอ็ก โอ ก็ยังอยู่นะ เอาวะของแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไอ้เหี้ย เอ็ก โอ แพ้ชิบหายผมแล้วครับ ใช่ไหม แตกหนึ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
<coughs> อืมน่าจริงแล้วล่ะกูโดนละ ยัดให้ไวเลยครับรออะไรอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> ผมจัดวาไว้ วาคือปืนสี่พันผมยังไม่กล้าเลย แต่เดี๋ยวถ้าหาจังหวะดีๆก็อาจจะซัดกันหน่อยอาจจะเจอกันหน่อย <laughs> แต่อย่างนี้ไม่ไหวครับ ปืนสี่พันก็ไม่โอ้มี เอ็ม สองร้อยด้วย คือปืนสี่พันก็ไม่ใช่ว่าจะดีขนาดนั้นเนี่ยทุกคนเซิร์ฟมันค่อนข้าง balance นะแบบ มันยิงเม็ดเดียวตายก็จริงแต่ว่าปืนมันช้านะครับ จำนวนก็ต่างกันมากๆผมกับเท่าไหร่อะดูดิ ไม่น่าได้ไม่น่าได้ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเล่น เอ็มสองร้อย <laughs> โอเครู้เรื่อง โอเค กลับมาที่ของเรากัน อัดละ ไม่ต้องเทรดไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ลุยเลยเล่นเลยน้อง ไม่มีโกง รุ่นนี้ไม่มีโกง รุ่นนี้ไม่มีโกง
ดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
เล่นไปเลย สามร้อยก็หัวหนึ่งปุ๊บ แล้วก็เอาปืนหรือเอามีดก็ได้นะครับ ยากนิดนึงแต่สนุกนะ ลองดู ผมว่ามันทำมาโอเคเลยเซิร์ฟนี้ ของก็มีราคา <coughs> ราคาแบบก็ไม่ได้เวอร์ด้วยนะ เป็นแบบกลางๆนะ ค่อนข้างจะโอเค แต่เดี๋ยวผมมาคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าเขาผมติดเขาไว้สามคลิปนะ ก่อนปิดคือเขาโอนมาเลยครับ สามคลิป <coughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวเปิดแล้วรีบมาเลยนะครับ ก็จัดไปครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้มาอีกทีตอนไหนนะทุกคน อยากมาเหมือนกัน ไงก็คอมเมนต์กันเยอะๆ เผื่อจะได้มา <laughs> ผมชอบ สนุกดี ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อะไรเว้ย เฮ้ย เกือบแล้วน่ะ ฟันไม่โดน โดนสวนแล้วนะเมื่อกี้ เกือบเกือบเกือบ ประมาณไม่ได้ ประมาณไม่ได้ มัน เอ้ย <laughs> เล่นที่เผลอเหรอเรา ไม่ดีนะ เป็นเด็กปกติพออย่าเป็นเด็กดื้อเราอ่ะ กูยังไม่ทันถึงโลเลยจ้า รีบไปไหน เด็กดื้อก็ต้องโดนครับผม โอเค ต่อไหม มีอีกไหม ลุยไหมลุยไหม อยากลุยทางนี้อยากลุยมากพอมาก ขายชนเท่าไหร่ <laughs> ของเป็นขาดตลาดเหรอเนี่ย ผมขายไม่ได้ดิ ทำคลิปครับผมทำคลิป โอ้โห ตัวตัวแสนยังหารับอะแสดงว่าเล่นแบบลุยจัดเล่นจนหมด อ๋อดิดกูดิดด้วยเลยนะมา มาดูกันว่า ในหนึ่งคลิปจะได้สักกี่เซตนะสามร้อยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ได้ง่ายอะมันหัวหนึ่ง หัวหนึ่ง เฮ้ย ใครทักเฟซอะไรไม่หยุดเลย เฮ้ยเฮ้ย
กำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อย
ขออภัยเสียง Facebook ด้วยนะของผมเองนะครับ ลืมปิดลืมปิด โดนกูซี่โดนกูซี่ เออว่าแต่เราได้กี่เซตแล้ววะเฮ้ยอันนี้ยาใหม่นะครับดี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  มีอีกไหมนะมีอีกไหมนะเวลานี้ อยากบวกแล้วว่าอยากบวกต่อ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวเราก็ดินครับทุกคน โอเคไม่น่ามี ดิดล่ากันดิดล่า <coughs> มา อันนี้คือการเทรดแบบว่าการเขาเรียกว่าการโดนปืนปืนโหดๆเกียร์นะครับปืนพวกวาพวก เอ็ม สองร้อย อะไรเอาเอา เฮ้ย เราแบบไหนนี่ <laughs> ตั้งไกลๆเลยมา เราแบบไหนเนี่ย อ้าวเรียบร้อย <laughs> กวนตีนเหรอ <laughs> เอ็งเล่นแบบขัดใจมากเลยนะเวลาผมเจอแบบนี้กวนงี้ แต่อาจจะเป็นสไตล์มันว่ากันไม่ได้แต่กวนตีนจริงครับ <coughs> ไงครับโอ้ อ้าว โอ้โหไปเลย เห็นปืนแวบๆแล้วไปเลย <coughs> ก็เอาเป็นเน้นหนึ่งหนึ่งไปแล้วกันเนาะคลิปนี้มา ถ้าจะเล่นของใหญ่จะเอาของใหญ่ก็ต้องอย่างนี้แหละ มา มาหนุ่ม
อ๋อเหรอพี่มีขายคนปะ
อ้ายเฮ้ยของ
ไม่มีเลยอ๋อ
<coughs>
ว่าขายเซ็ตละสักเขาขายเซ็ตละเท่าไหร่อะ
ไม่รู้ครับ ของขาดว่ะทุกคน
ไม่รู้เลย
หาซื้อพ่อคงพ่อค้าเฮ้ยไอ้หนุ่มพี่ไม่มีจริงๆว่ะ ไปเดี๋ยวออกล่าครับไป โอ้โห <coughs> โอ้ย ตกใจหมด <coughs> นี่ห้องตะไนนะครับ โนมิดโนมิด อ้าวเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิ กระโดดมั่วๆก็หัวทิ่มได้ <coughs> ให้หัวหมดด้วย ว่าไปเราก็ยิงพังเหมือนกันแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> อิ่มมากเลยนะครับเซตใหญ่ วิธีของเราจัดๆในห้องหนึ่งหนึ่งอะ แต่ถ้าไม่เข้ามือก็น่าจะพังได้ง่ายๆเหมือนกันนะ มันก็หัวหนึ่งอะหัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งจบ <coughs> กุ้มใจเลยวะผมไม่เกรียนอยู่แล้วไอ้เหี้ยเล่น <laughs> คือเล่นมา แล้วจะมาเกรียนทำไมคือเล่นตาแรกไม่เกรียนตาสองเกรียนเงี้ยเหรอคิดอะไรอยู่เนี่ย หรือว่าเคยโดนมา อาจจะมีประวัติอะมามามาอาจจะเคยโดน แสดงว่าคนสับปืนคนมีปืน <coughs> ปืน ปืนใหญ่ๆปืนสะสมน่าจะเยอะนะครับ ก็มาทำทุนทำประโยชน์กันได้แต่ก็อาจจะโดนด่ากันนิดหน่อย ว่าไม่นิดหน่อยมา มา เอ้า เรียบร้อยครับ ร่วงอีกหนึ่ง <sighs> Happy เลยแบบนี้ happy life รวบพังแบบพังเลยทุกคน <coughs> กี่เซตแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคือยังยังไม่ตายเลยนะ หนึ่งหนึ่งนี่รอบนี้กินเต็มจริงว่ะทุกคน ออกล่าเลยแล้วกันมา มา อีกแล้ว เรา มีให้มีให้บอกตลอดจริงๆว่ะแต่อาจจะต้องโยกไปโยกมาหน่อย อันนี้ผมก็กลับมาเริ่มเดิมอีกแล้ว หัวหนึ่ง หัวสอง อ่า ไอ พี ครับ <coughs> ชอบจริงๆเวลายิงแล้วได้ของใหม่หมดเลยนะได้ยันยาใหม่เลยทุกคนฟินฟิน ไอยาใหม่นี่ดีนะครับทุกคนแบบปั๊มเต็มนะถ้าเล่นสไนก็เอามาปั๊มได้เลย เอา โอเคเดี๋ยวถ้าต้องล่าหรืออะไรยังไงเดี๋ยวผม อาจจะไปเลยแล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจเข้าดิสเข้าดิสออก ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปลาเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับ ไม่น่ามีละประมาณนี้ <laughs> มันอาจจะมีแหละแต่ขี้เกียจรอละไปแล้วครับ